สวัสดีค่ะ ภาพเบื้องหลังความเป็นพี่ของท่านอ้นคอยดูแลท่านอ่องตลอดที่อยู่ที่ไทย ภาพเบื้องหลังความเป็นพี่ของท่านอ้นคอยดูแลท่านอ่องตลอดเวลาที่อยู่ไทย จากกรณีท่านอ้นท่านอ่องกลับไทย รอบ ยี่สิบเจ็ด ปี ซึ่งชาวไทยหลายๆคนต่างให้ความสนใจกับทั้งสองท่านและยินดีต้อนรับกลับมาเยี่ยมบ้านเกิดอย่างอบอุ่น ซึ่งทั้งสองท่านพักอยู่ไทยมาระยะหนึ่งและได้เดินทางไปเยี่ยม ประชาชนในที่ต่างๆ ล่าสุดวาสนานานุ่วมนักข่าวชื่อดังได้โพสต์ภาพเบื้องหลังพี่ชายคอยดูแลน้องชายตลอด โดยวาสนานานุ่วมได้โพสต์คลิปรวมภาพเบื้องหลังท่านอ้น วัชระเดศรวิวัชรวงศ์เป็นผู้พี่ชายคอยดูแลท่านอ่องนายแพทย์จักรีวัชรวิวัชรวงศ์ตลอด ทั้งถ่ายรูปให้และคอยตักอาหารให้กับน้องชาย โพสต์ข้อความบรรยายคลิปว่า ข้างหลังภาพพี่กับน้องท่านอ้นถ่ายภาพให้ท่านอ่องกับเสด็จทวดที่โรงพยาบาลศิริราชและคอยตักอาหารให้ท่านอ่อง ดี เอ็น เอ ของความเป็นพี่ของท่านอ้น วัชระเดศรวิวัชรวงศ์ที่คอยดูแลท่านอ่องนายแพทย์จักรีวัชรวิวัชรวงศ์น้องชายมาตลอด ท่านอ้นท่านอ่องโดยท่านอ้นและท่านอ่องได้เผยถึงความยินดีที่ได้กลับมาประเทศไทยอีกครั้งในรอบ ยี่สิบเจ็ด ปี และทั้งสองท่านมีความตั้งใจอยากจะกลับมาอีก ท่านอ่องนั้นมีความสนใจอยากกลับมาเป็นเลคเชอร์ ช่วยสอนวิชาแพทย์หรือเป็นที่ปรึกษาในด้านที่เชี่ยวชาญให้กับทางโรงพยาบาลศิริราช ซึ่งท่านอ้นก็ ช่วยสนับสนุนเต็มที่ ทั้งสองท่านเผยว่าเหมือนฝันที่เป็นจริงได้กลับมาอย่างบ้านเกิดและท่านอ่องก็ตั้งใจอย่างมาก ที่จะมากราบพระราชบิดาผู้ทรงเป็นแรงบันดาลใจในการเรียนวิชาแพทย์เพื่อรักษาผู้ป่วย ต่อมาท่านอ้น วัชระเดศรวิวัชรวงศ์ได้เปิดเผยความรู้สึกกับสื่อมวลชน โดยมีท่านอ่องนายแพทย์จักรีวัชรวิวัชรวงศ์ยืนอยู่ข้างๆว่า กล่าวว่าขอบคุณมากครับที่มาส่งอาทิตย์นี้ค่อนข้างยุ่งเหยิงหน่อย เราก็มาแค่ไม่กี่วัน ผมมาเจ็ดวันแปดวัน น้องก็มา สามสี่ วัน เป็นอาทิตย์ที่ไปค่อนข้างเร็ว มีหลายอย่างที่เราอยากจะทำ อยากจะดูที่เมืองไทย มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ใจเราต้องการ อยากจะเติมให้เต็ม แต่เวลาก็น้อยเกินไป ตั้งแต่มาที่ประเทศไทยคราวนี้ ก็ได้ความรักความอบอุ่นจากทุกคนที่เราพบเจอ ก็ได้พบเจอกับคนไทยที่หลากหลายวิถีชีวิต ได้คุยกับเขาค่อนข้างใกล้ชิด และได้เรียนรู้หลายอย่างเกี่ยวกับเพื่อนชาวไทยของเราในประเทศนี้ หลังจากที่แยกจากกันมานาน ก็ได้เติมเต็มในหัวใจ อีกทีหนึ่ง อะไรที่เป็นช่องโหว่ในรูของหัวใจก็เติมเข้ามาให้เต็มเป็นความรู้สึกที่ดีเป็นอย่างมาก ทำให้เห็นชัดเจนว่าประเทศไทยของวันนี้ ประเทศไทยของ ยี่สิบเจ็ด ปีที่แล้ว ก็เป็นที่ที่ต่างกัน อะไรที่อยู่ในความสนใจความทรงจำของผมตอนเด็กๆ ก็อาจจะไม่อยู่แล้ว ก็มีอะไรใหม่ๆเข้ามาแทน ก็ไม่ได้แปลว่าเมืองไทยดีขึ้นหรือแย่ลงแต่มันก็แค่เปลี่ยนแปลงไป ผมหวังว่าประเทศไทย จะเป็นประเทศที่มีแต่ความหวัง ชาวไทย มีแต่ความหวังความรักและความเคารพซึ่งกันและกัน จงให้เกียรติซึ่งกันและกัน จงฟังซึ่งกันและกัน ไม่ว่าเราจะเป็นใครก็ตาม ในเมื่อเราเป็นคนไทย เพื่อนพี่น้องชาวไทยด้วยกัน เราก็น่าจะให้เกียรติซึ่งกันและกัน ฟังซึ่งกันและกัน และมีความรักซึ่งกันและกัน ใครผิดใจกันขอให้อโหสิกัน หันเข้ามาหากัน ท่านอ้นกล่าวด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ และน้ำตารื้นว่าผมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สำนึกในพระคุณของประเทศชาติ ดีใจที่เกิดมาในประเทศไทย คราวนี้ก็ต้องไปอีกแล้ว แต่ก็หวังว่าในอนาคตผมกับน้องๆและครอบครัว ก็จะได้กลับมาเยี่ยมเมืองไทยอีกหนหนึ่ง หวังว่าอีกไม่นาน ขอช่วงเราไม่อยู่นี้ ขอให้ทุกคนช่วยปกป้องรักษาประเทศไทยไว้ให้เป็นประเทศที่ตั้งอยู่ได้บนความยุติธรรม ความเสมอภาค รักกัน สามัคคีกัน เราก็หวังว่าจะมาใหม่ในเร็วๆนี้ หลังจากเปิดเผยความรู้สึกแก่สื่อมวลชนแล้ว ท่านอ้น วัชระเดศร วิวัชรวงศ์ ท่านอ่องนายแพทย์จักรีวัชร วิวัชรวงศ์ เดินไปที่เคาน์เตอร์สายการบินเอมิเรตส์เพื่อทำการเช็คอินตั๋วเครื่องบิน เมื่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วจึงเดินเข้าไปภายในเกต ทั้งนี้คณะสื่อมวลชนและประชาชนที่ทราบข่าว และมาส่งอวยพรให้ท่านอ้นท่านอ่องเดินทางปลอดภัยและกลับมาใหม่นะคะ โดยท่านอ้นโบกมืออำลาทุกคน ขอบคุณทรัสโตมีเดียค่ะ